คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน 2563 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้นและก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรุนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีผู้สนับสนุนรายการครับ ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจจะร่วมสนับสนุนรายการนะครับหรือว่า Donate ก็สามารถดูรายละเอียดได้บนหน้าจอ YouTube ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ เอาละครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะคุยกันเป็นภาพใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะมันไม่ค่อยเป็นภาพสเกลเล็กนะมันจะเป็นภาพสเกลใหญ่นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวเป็นเจ้าหนูโคนันแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองแกะรอยนะครับเรื่องที่แบงก์ชาติออกมา action ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เพื่อนๆก็ลองฟังมาเป็นไอเดียแล้วกันนะครับอาจจะถูกอาจจะผิดก็ไม่รู้แหละแต่อย่างน้อยเราเห็นสัญญาณบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจจะหยิบยกมาคุยกันนะครับ เอาละคราวนี้เราไปที่ภาพตลาดก่อนนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นสัปดาห์ที่ 25 ของปี 2563 แล้วนะครับเราก็เทรดกัน 5 วันเต็มเลยตั้งแต่วันจันทร์ที่ 15 จนถึงวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนนะครับ โดยในภาพรวมนะครับเซ็ตก็ปิดที่ 1,370 จุดนะครับก็เป็นภาพของไซด์เวย์นะคือไม่ค่อยไปไหนนะครับในภาพรวมเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาบวกกันแค่ประมาณสัก 0.8% นะครับแต่มีสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่า อันที่1นะครับก็คือเรื่องของมูลค่าการซื้อขายนะครับในสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยเราเทรดกันระดับแสนล้านนะครับต่อ1วันเลยนะครับแล้วพอวันจันทร์เนี้ยนะครับเราเริ่ม drop มาเหลือ 80,000 ล้าน แล้วก็มันก็แผ่วแผ่วแผ่วมาเรื่อยๆนะครับจนวันศุกร์เนี่ยเทรดกันแค่ 63,000 ล้านบาทเองนะครับมันก็เป็นภาพอย่างที่เราคุยกันคือมันเป็นสัปดาห์ที่ไม่ได้มีประเด็นอะไรใหญ่ๆมากมายนะครับงั้นเรื่องของโมเมนตัมการเทรดมันจะค่อนข้างเงียบเหงาหน่อยนะครับก็ลงมาเหลือ 63,000 ละนะครับส่วนประเด็นที่2ที่น่าสนใจคือว่าเซตเองนะครับก็ยังคงไม่สามารถยืน 1,380 จุดได้นะครับซึ่งในแผนการเทรดที่ผมทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆใช่ไหมครับคือถ้าภาพของเซตเนี่ยยังยืน 1380 ไม่ได้นะครับการเทรดในสไตล์ของโมเมนตัมเนี่ยก็ยังคงไม่สามารถที่จะเทรดได้นะครับเพราะงั้นใครที่ลดน้ำหนักหุ้นตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยครับโมเมนตัมเทรดที่ถือเงินสดประมาณสักเกือบ 100% น่ะก็ยังเป็นภาพที่รอสถานการณ์อยู่นะครับในขณะที่แผนของการเก็งกำไรระยะสั้นก็ยังคงเป็นแผนเดิมนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือถ้าเกิดว่าเซ็ตยังคงต่ำกว่า 1,374 นะครับก็ยังคงเป็นภาพที่โมเมนตัมการเทรดเก็งกำไรระยะสั้น day trade พวกเนี้ย ก็ยังคงเทรดยากนะครับเพราะว่าถ้ามันยังต่ำกว่า 1374 เนี่ยสังเกตดูคือคนก็รู้ว่าโอกาสที่จะเล่นโมเมนตัมเดินหน้าต่อน่ะมันยากนะครับเพราะงั้นสังเกตดูคือเวลาไปเล่นเนี่ยนะครับเล่นคนเดียวชาวบ้านไม่เล่นด้วยเนี่ยอันนี้เล่นยากนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เก็งกำไรระยะสั้นอ่ะ ผมว่าก็ยังคงสามารถใช้แผนเดิมได้นะครับต่ำกว่า 1374 ก็ยังไม่ต้องเล่นเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ คราวนี้ในภาพรวมของเซตเนี่ยก็ถือว่าสอดคล้องกับเอเชียนะครับเอเชียก็ลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นภาพของการเป็น sideway up เบาๆนะครับก็ไม่มีประเด็นอะไรเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ส่วนประเด็นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันก็อาจจะสรุปได้ว่ามันเป็นประเด็นที่ คือข่าวดีอ่ะมันมีนะแต่ว่ามันไม่แรงมากพอที่จะผลักดันตลาดขึ้นนะครับเรามาดูข่าวดีกันก่อนนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวบวกๆอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือเรื่องของการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ในระยะที่4เนี่ยนะครับมันก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่15มิถุนายนนะครับมันก็เป็นภาพที่ตลาดก็เข้าใจอยู่แล้วล่ะว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็เลยไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนักนะครับส่วนข่าวดีที่2เนี่ยนะครับก็เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับคือทางธนาคารกลางสหรัฐก็ออกมาบอกเลยว่าจะเข้าช่วยนะครับเศรษฐกิจผ่านการ action ผ่านตราสารหนี้นะครับหรือว่าหุ้นกู้ภาคเอกชนนะครับคราวนี้จะทำโดยตรงเลยอันเนี้ยก็ทำให้ตลาดหุ้นอ่ะมันเล่นกันขึ้นมาได้สักวัน2วันนะครับแล้วก็มีข่าวเรื่องของตัวเลขค้าปลีกสหรัฐที่ออกมาดีกว่าคาดแต่อย่างที่เราเล่าให้ฟังใช่ไหมมันเป็นตัวเลขที่เทียบกับเดือนก่อนหน้าซึ่งเดือนก่อนหน้านะมันถูกล็อกดาวน์เพราะงั้นเดือนนี้นะเลขค้าปลีกยังไงมันต้องดีดขึ้นอยู่แล้วล่ะเพราะงั้นอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์สังเกตดูข่าวเนี้ยเล่นกันแค่ครึ่งวันนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือตัวของเฟดเองนะครับก็ออกมาแถลงกับคองเกรสทั้งสภาบนสภาล่างนะครับซึ่งก็เป็นอย่างที่เราคิดไว้คือไม่ได้มีประเด็นอะไรใหม่ๆเป็นประเด็นเดิมเหมือนกับที่เฟดได้ประชุมในเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าภาพมันเป็นภาพลักษณะว่า เฟดเองก็คือพูดว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงเหนื่อยอยู่ตกงานยังคงสูงอยู่แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเฟดก็ยังช่วยเศรษฐกิจเต็มที่นะอันนี้ก็เป็นข่าวดีๆนิดหนึ่งที่เข้ามาช่วยตลาดนี่คือข่าวที่2จากต่างประเทศนะครับส่วนข่าวที่3นะครับครม.ก็อนุมัติเรื่องของมาตรการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ออกมา3มาตรการนะครับก็รวมๆกันใช้เงิน 20,000 ล้านบาทนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนตุลานะครับซึ่งสิ่งที่ตลาดคาดหวังคือว่าไอ้ 20,000 ล้านเนี่ยนะครับมันจะหมุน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 นะหลายๆรอบเพื่อให้เศรษฐกิจมันเดินนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดี3เรื่องในสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการระยะที่4เรื่องจากสหรัฐนะครับทางเฟดนะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการการท่องเที่ยวซึ่งสังเกตดูข่าวเนี่ยนะครับก็เป็นข่าวแบบดีเบาๆที่ตลาดคาดการณ์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ข่าวลบเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมาในแนวเซอร์ไพรส์ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกบง.นะครับคณะกรรมการกำกับตัวของนโยบายพลังงานนะครับก็มีการปรับราคาหน้าโรงกลั่นขึ้นนะครับ50 สตางค์ต่อลิตรซึ่งอันนี้เป็นหลักการนะเขาอนุมัติมาแล้วแต่ยังไม่ได้บังคับใช้ก็มาบังคับใช้ในช่วงนี้เลยนะครับอันนี้ก็เลยทำให้หุ้นโรงกลั่นหุ้นปั๊มน้ำมันก็ตอนนี้ก็งงๆเกี่ยงๆกันว่าตกลงใครจะรับไอ้ความเสียหายตรงเนี้ย50 บาท50 สตางค์ต่อลิตรก็คงจะต้องแบ่งๆกันไปอันนี้ก็เป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์ออกมาในช่วงของบ่ายวันจันทร์นะครับ ข่าวที่2ก็คือเป็นเรื่องของ second wave นะครับจีนเองที่ปักกิ่งก็มีผู้ติดเชื้อเด้งขึ้นมานะครับซึ่งล่าสุดผมเข้าไปดูเมื่อเช้านะมันก็ยังอยู่ระดับ30คนบวกลบต่อวันแต่ก็ยังมีทุกวันประเด็นคือมันมีทุกวันไงอันนี้ก็เคยทำให้ตลาดเริ่มมีความกังวลว่าจีนจะเกิด second wave หรือเปล่าแม้ว่าจีนเองก็พยายามบอกว่าเฮ้ยเอาอยู่เอาอยู่โอ้เอาอยู่นะครับก็คงจะต้องดูต่อไปนะครับ แต่ไอคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดอ่ะผมว่าก็คือสหรัฐอเมริกานะครับอย่างที่ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่เมื่อต้นสัปดาห์ว่าเฮ้ยตัวเลขมันเริ่มแปลกๆนะไอตัวเลขที่ 20,000 ที่สบายใจกันอ่ะมันเริ่มเด้งทะลุ 20,000 แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดผมเข้าไปดูเมื่อเช้านี้ซึ่งเป็นตัวเลขของเมื่อวานของอเมริกาก็คือวันที่ 20 นะปรากฏว่าเพื่อนๆลืม 20,000 ไปได้เลยครับมันล่อไป 33,000 คนแล้วนะครับสำหรับคนที่ติดเชื้อใหม่ที่สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งอันเนี้ยน่ากังวลแล้วนะครับผมว่าอันเนี้ยดูให้ดีเพราะว่าจุดสูงสุดที่อเมริกาเคยทำไว้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดวันที่ 24 เมษายนนะครับวันนั้นน่ะมีผู้ติดเชื้อใหม่อยู่ที่ 39,000 คนในวันนั้นนะครับตอนนี้เราม้วนหางละจาก 20,000 กลับมา 33,000 เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะนิวไฮเนี่ยผมว่าเริ่มมีเลยนะเมื่อเช้าเพิ่งเห็นข่าวว่าคุณทรัมป์เริ่มออกแรลลี่นะเริ่มไปเรียกว่าหาเสียงนะคนก็โหไปเฮกันไปเชียร์กันไม่ใส่แมสด้วยไงอันนี้คือปัญหาเพราะงั้นอเมริกามีความเสี่ยงสูงมากนะครับที่จะเกิดคนก็บอกว่าเป็น second wave นะแต่ใจผมคือ wave แรกมึงยังเอาไม่อยู่เลยผมว่าอันนี้คือ wave หนึ่งแหละนะครับแต่เป็น wave หนึ่งแบบโหดๆนะก็เป็นข่าวที่ตลาดเริ่มมีความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นข่าวลบข่าวที่2นะครับ ส่วนข่าวที่3เนี่ยมันก็ออกกลิ่นมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์จำได้ไหมคือผมก็พยายามเตือนๆว่าเฮ้ยกลิ่นมันแปลกๆที่ว่าแบงก์ชาติมาขอให้พวกไฟแนนซ์บัตรเครดิตมาช่วยลดดอกเบี้ยอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งสุดท้ายมันก็ออกมาจริงๆนะครับบัตรเครดิต Personal Loan นะครับสินเชื่อทะเบียนรถนะครับสินเชื่อบ้านนะครับรวมถึง Hire Purchase เนี่ยโดนกันครบเลยนะครับก็ขอลดดอกเบี้ยไปงั้นหุ้นกลุ่มพวกนี้ก็โดนกระแทกกันลงมาอันนี้ก็เป็นข่าวที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่4เนี่ยอันนี้ตลาดปิดไปแล้วนะแต่ว่ามันเกิดขึ้นตอนค่ำๆวันศุกร์ก็คือแบงก์ชาติสุดท้ายนะฮะก็ขอนะครับธนาคารพาณิชย์ว่าช่วยนะครับอย่าเพิ่งจ่ายปันผลระหว่างกาลได้ไหมรวมถึงซื้อหุ้นคืนด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นข่าวที่ เซอร์ไพรส์มากนะครับซึ่งจริงๆคือไอตัวของพวกบัตรเครดิต Personal Loan เนี่ยผมว่ามันไม่เชิงเซอร์ไพรส์มากเพราะมันส่งกลิ่นมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับแต่ว่าไอเรื่องของธนาคารพาณิชย์ขออนุญาตไม่จ่ายปันผลอย่าเพิ่งซื้อหุ้นคืนเนี่ยนะครับที่ทางผู้ว่าแบงก์ชาติขอร้องมาน่ะตอนเข้ามาสู่อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะผมเห็นเถียงกันทั้ง Facebook เลยว่าตกลงเฮ้ย แบงค์ไหนโดนไม่โดนเจ็บไม่เจ็บอะไรเงี้ยก็เถียงกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในประเด็นนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้ข่าวดีทั้ง3ข้อที่ผมเล่าให้ฟังนะครับมันไม่ดีพอนะครับที่มันจะหักล้างข่าวลบในเชิงเซอร์ไพรส์นี้ได้นะครับเพราะว่าไอ้ข่าวดีทั้ง3น่ะส่วนใหญ่มันอยู่ในคาดการณ์อยู่แล้วแต่ว่าไอ้ข่าวลบเนี่ยนะครับมันเป็นข่าวในลักษณะของเซอร์ไพรส์ทั้งสิ้นเลยนะครับ ซึ่งนะครับประเด็นที่เราจะคุยวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของแบงก์ชาตินี่แหละนะครับคือผมเห็นใน Facebook เถียงกันเยอะว่าแบงก์ไหนโดนแบงก์ไหนไม่โดนแบงก์ไหนเจ็บแบงก์ไหนไม่เจ็บนะครับแต่อย่างที่ผมพยายามสื่อให้เพื่อนๆหลายๆครั้งคือว่าคือ1คือเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องของหุ้นนะครับมันไม่ใช่เรื่องของสต็อกนะครับแต่มันเป็นเรื่องของภาพเศรษฐกิจใหญ่เลยว่ามันกำลังมีปัญหานะครับซึ่งเราเคยคุยเลยว่า ตั้งข้อสังเกตคือจำได้ไหมว่ารัฐบาลเองแบงก์ชาติเองเคยมาช่วยแล้วตอนเดือนเมษายนนะครับแล้วก่อนที่มาช่วยรอบนั้นเขาก็มาด้วยสมมติฐานอย่างหนึ่งนะครับแต่ครั้นี้การมาขอให้ช่วยในรอบที่2ของบัตรเครดิตไฟแนนซ์ hire purchase อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันเป็นการสะท้อนว่าไอ้สมมติฐานแรกที่เอาไปคุยแม่งเอาไม่อยู่แม่งแย่กว่าสมมติฐานคือถ้าเกิดว่ามันเอาอยู่เขาคงไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันแสดงว่าไอ้สมมติฐานที่แบงก์ชาติเอามาคุยตอนเดือนเมษายนนะครับมันแย่กว่าที่เขาคาดก็เลยมีการขอพูดคุยกับทางพวกของบัตรเครดิตนะครับไฟแนนซ์กันอีกรอบหนึ่งแล้วสุดท้ายก็มาจบกันที่เรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับแต่ไอ้สิ่งที่มันเซอร์ไพรส์หนักๆก็คือตอนค่ำวันศุกร์ตรงที่ว่า แบงก์ชาติเองเนี่ยได้ขอให้ธนาคารพาณิชย์งดการจ่ายปันผลแล้วก็งดการซื้อหุ้นคืนนะครับซึ่งนะครับอันนี้ก็ทำให้ตลาดมันช็อกเลยว่าเฮ้ยอะไรอยู่ดีๆถึงเข้ามา control ในลักษณะนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะคือเวลาแบงก์ชาตินะเขาจะ control เรื่องของธนาคารพาณิชย์ส่วนใหญ่นะเขาจะคุมผ่านเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายผ่านเรื่องของอัตรานะครับเรื่องของ BIS ratio เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็เรื่องของกระบวนการ ดำเนินงานบางสิ่งบางอย่างเป็นมาตรการอะไรเงี้ยแต่ว่าเพิ่งเคยเห็นว่ามาเป็นในลักษณะของการขอให้งดจ่ายปันผลแล้วก็งดการซื้อหุ้นคืนซึ่งมันดูเหมือนว่ามันจะไปกระทบกับผู้ถือหุ้นนะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ทำให้ investor เนี่ยค่อนข้างตกใจแล้วแต่ว่ามัวแต่ตกใจไปโฟกัสกันแต่ภาพของหุ้นไงแต่วันนี้ผมกำลังจะมาชี้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของหุ้นนะมันใหญ่กว่าหุ้นนะครับซึ่งนะครับประเด็นที่แบงก์ชาติออกมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าวันเสาร์น่ะทางผู้ว่าแบงก์ชาติเองก็ได้ออกมาชี้แจงในประเด็นเหล่านี้แกคงกลัวว่าตลาดจะ panic กันเกินไปนะครับแต่คราวนี้ผมก็นั่งไล่อ่านที่แกออกมาชี้แจงนะครับผมเนี่ยตั้งข้อสังเกตอยู่3เรื่องกับคำ3คำนะมีคำ3คำที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องหยิบมาพูดคุยนะครับ คำแรกนะก็คือคำว่า BIS ratio นะครับซึ่งผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าตอนนี้นะครับสถาบันการเงินบ้านเรานะครับ มี BIS ratio อยู่ที่ 18.7% นะครับ 18.7 ครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะไปต่อเนี่ยผมขอปู basic ง่ายๆเลยแบบภาษาชาวบ้านนะไอ้ BIS ratio เนี่ยมันก็คือเงินกองทุนหารด้วยสินทรัพย์เสี่ยงนะครับเงินกองทุนภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยก็คือทุนนี่แหละนะครับไอ้สินทรัพย์เสี่ยงนึกภาพง่ายๆเลยก็คือไอ้ลูกหนี้เงินกู้นี่แหละนะครับคือมันกำลังจะสื่อว่าตัวอย่างนะสมมุติว่า BIS ratio อยู่ที่ 10% นะครับ 10% แปลว่ามีทุนอยู่10บาทนะครับเอาไอ้10บาทเนี่ยไปปล่อยลูกหนี้เงินกู้ได้100บาทเพราะฉะนั้นทุนคือ10ลูกหนี้เงินกู้คือ100งั้น BIS ratio น่ะอยู่ที่ 10% นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันตีความเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดแบงค์ไหนเนี่ยนะครับจะไปปล่อยนะฮะเงินกู้สัก100บาท แปลว่าอย่างน้อยคุณต้องมีเงินอยู่10บาทตั้งอยู่ที่ธนาคารเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเอานะเพื่อนๆเข้าใจ concept ของ BIS ratio นะซึ่งวันนี้เขาบอกว่าสถาบันการเงินบ้านเราเนี่ยโดยเฉลี่ย BIS ratio เนี่ยอยู่ที่ 18.7% เอากลมๆแล้วกัน 19% แปลว่าตอนนี้มีเงินอยู่ในกระเป๋าน่ะ19 บาทอีก100 บาทไปปล่อยกู้เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าวันนี้นะครับตัวของเกณฑ์แบงก์ชาตินะครับ BIS ratio นะเขาบอกว่าต้องดำรงขั้นต่ำอยู่ที่ 8.5% นะครับ 8.5 นะแล้วเขาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาแบงก์ชาติเองก็เรียกว่ามีความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆในช่วงหลายหลายเดือนที่ผ่านมาก็มีการเรียกว่า ค่อยๆให้ธนาคารขยับนะครับคือให้เพิ่มจาก 8.5 นะครับแล้วเขาก็มี buffer อีกเรื่องของการชนในภาวะวิกฤตให้อีก 2.5 นะครับแล้วก็ให้ความเสี่ยงเรื่องของระบบอีก 1% เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเบ็ดเสร็จหลงจ้งแล้วนะครับ requirement คือสิ่งที่แบงก์ชาติต้องการนะครับ BIS ratio ขั้นต่ำที่ธนาคารควรจะต้องมีตอนนี้อยู่ที่ 12% นะครับ 12% ซึ่งวันนี้นะครับจะเห็นว่า BIS ratio เนี่ยมันอยู่ที่ 18.7% โดยเฉลี่ยนะครับถ้าเกิดมองเป็นภาษาชาวบ้านแปลว่าอะไรแปลว่าขั้นต่ำที่แบงก์ชาติต้องการคือ 12 แต่วันนี้นะครับธนาคารเนี่ยนะครับมีกันถึงเฉลี่ยประมาณสัก 18.7% เซซว่า 19 กลมๆนะครับคือถ้ามองเป็นตัวเลขแบบเนี้ยก็ต้องพูดตรงๆว่าเฮ้ยก็เหลือเฟือนี่หว่านะครับแปลว่าทุนที่วางอยู่ที่ธนาคารน่ะเยอะเพียงพออยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่การที่แบงก์ชาตินะครับ ผู้ว่ามาบอกว่าเฮ้ย เนี่ยนะครับอย่าพึ่งนะครับไปจ่ายปันผลนะครับอย่าพึ่งไปซื้อหุ้นคืนเพราะว่าอะไรการซื้อหุ้นคืนหรือการจ่ายปันผลอ่ะมันจะทำให้ไอ้กองทุนตัวเนี้ยมันจะเล็กลงนะครับไอ้ตัวบนอ่ะมันจะเล็กลงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ 18.7% 19เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปจ่ายปันผลนะครับหรือไปซื้อหุ้นคืนเนี่ยพอตัวเศษมันลดลงเนี่ยไอ้ 18.7 เนี่ยมันอาจจะลดลงมาเหลือ 16 เหลือ 15 ได้อันเนี้ยคือความเสียวนะครับซึ่งนั้นแปลว่าผู้ว่าเองเนี่ยก็มองเห็นว่านะเศรษฐกิจบ้านเรามีความเสี่ยงละไม่อยากที่จะให้รีบเอาเงินกองทุนนี้ออกไปจ่ายในรูปของเงินปันผลเก็บทุนนี้ไว้ดีกว่านะครับจะได้รักษาตัวของ BS ratio ที่มันหนาๆ มากกว่าขั้นต่ำไว้เนี่ยน่าจะดีกว่านี่คือมุมที่ผู้ว่าเขาเตือนมาก็คือสรุปง่ายๆว่าแม้ว่า BIS ratio วันนี้จะอยู่ในอัตราที่ค่อนข้างสูงและดูเหมือนจะเหลือเฟือนะครับแต่ผู้ว่าเขามีความกังวลก็เลยมาปรามเรื่องของการจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลแล้วก็ซื้อหุ้นคืนไม่อยากจะให้ทำไม่งั้น BIS ratio มันจะลงมาเร็วเกินไปนะครับ ส่วนประเด็นที่2นะครับคำที่2ที่สังเกตดูนะ มันจะมีคำว่าเดือนสิงหาคมนะครับเขาบอกว่าธนาคารพาณิชย์ชอบจะจ่ายปันผลระหว่างกาลในเดือนนี้นะครับคราวนี้ถามว่าทำไมต้องมีคำว่าเดือนสิงหาคมนะครับถ้าเพื่อนจำได้นะตอนที่แบงก์ชาติมาขอให้ธนาคารพาณิชย์นะครับช่วยลูกหนี้ต่างๆนะครับเขาขอนะครับในเดือนเมษายนนะครับซึ่งช็อตนั้นที่ขอคือการเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการเรียกว่าไม่ต้องจ่ายเงินต้นแล้วก็ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเป็นเวลา6เดือนนะครับเดือนเมษานะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองนับดูนะ6เดือนจากเดือนเมษานะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเพราะฉะนั้นมันแปลว่ามาตรการที่แบงก์ชาติขอให้ธนาคารพาณิชย์ช่วยลูกหนี้โดยการเวฟการจ่ายเงินต้นกับดอกเบี้ยนะมันจะไปจบเอาเดือนกันยายนนะครับซึ่งนะครับคำที่เขาพูดคือคำว่าเดือนสิงหาธนาคารพาณิชย์ชอบจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลสังเกตไหมสิงหามาก่อนกันยาเพราะฉะนั้นมันกำลังสื่อว่าถ้าเดือนสิงหานะครับธนาคารพาณิชย์มีการจ่ายปันผลออกไปเห็นไหมพอจ่ายปันผลปุ๊บสิ่งที่มันจะลดลงคืออะไรครับก็คือเงินกองทุนที่เป็นตัวเศษนั่นเองนะครับมันแปลว่าเงินกองทุนมันจะเล็กลงในเดือนสิงหาถ้าเกิดมีการจ่ายปันผลออกไปนะครับคราวนี้พอจ่ายปันผลเสร็จปุ๊บ BIS มันเล็กลงแล้วมันก็เข้ามาสู่เดือนกันยาซึ่งมาตรการของแบงก์ชาติมันหมดพอดีไง เพราะงั้นมันแปลว่านะครับ แบงก์ชาติเองเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเดือนกันยาตุลาเนี่ยลูกหนี้เนี่ยจะมีแรงมีปัญญามาผ่อนชำระเงินต้นกับดอกเบี้ยที่เวฟมาตลอด6เดือนหรือเปล่านะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าลูกหนี้ไม่ไหวจริงๆในเดือนกันยาและตุลานะครับไอ้ BIS ratio เนี่ยนะครับถ้าเกิดใครไปจ่ายเงินปันผลไปแล้วหรือซื้อหุ้นคืนไปแล้วในเดือนสิงหาเนี่ย BIS ratio มันจะ drop มาช็อตนึงนึกออกไหมคราวนี้ถ้าเกิดว่ากันยาตุลาลูกหนี้ไม่มีปัญญาจ่ายอีก BIS ratio มันจะลงไปอีกช็อตนึงไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคำว่าเดือนสิงหาเนี่ยเหมือนแบงก์ชาติพยายามมาตัดไฟแต่ต้นลมเลยว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปจ่ายปันผลระหว่างกาลนะเพราะเขากลัวว่า BIS ratio น่ะมันจะ drop ลงไปแล้วกันยาตุลาลูกหนี้ยังจ่ายไม่ไหว BIS ratio มันจะลงไปอีกช็อตหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าสิงหาเนี่ยนะครับมันคือเรียกว่าเป็น keyword สำคัญที่ทางแบงก์ชาติพยายามที่จะรักษา BIS ratio ไม่ให้ต่ำไปกว่านี้นะครับ แล้วก็คำที่3นะเพื่อนๆนะคือคำว่าแกจะใช้คำว่าบางธนาคารสังเกตไหมที่แกพูดอ่ะเดี๋ยวว่าจะมีบางธนาคารชอบจ่ายเงินปันผลในเดือนสิงหานะครับคราวนี้คำว่าบางธนาคารเนี่ยมันสะท้อนว่าแกนะครับกำลังมองในเรื่องของระบบเป็นสำคัญนะครับคือไม่ได้ทุกธนาคารนะคืออย่างนี้คือถ้าเกิดว่าธนาคาร A นะครับ A นะมีการจ่ายปันผลระหว่างกาลจนเดือนสิงหาคมจริงๆนะครับแล้วปรากฏว่าเดือนกันยาตุลาลูกหนี้ของธนาคาร A ไม่มีปัญญาจ่ายเงินต้นกับดอกเบี้ยที่เวฟมา 6 เดือนนะครับเพราะงั้น BIS ratio ของธนาคาร A เนี่ยมันก็จะลงไปอีกช็อตหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดธนาคาร A มีปัญหานะครับมันจะเกิดความไม่เชื่อมั่นในระบบสถาบันการเงินทั้งระบบเลยไม่ใช่แค่ธนาคาร A ธนาคาร B C D จะซวยไปด้วยแม้ว่าเขาจะไม่ได้จ่ายเงินปันผลระหว่างกาลก็ตามนึกออกไหมซึ่งนะครับคำว่า BIS ratio นะครับกลับไปที่ concept เดิมนะ 18.7% วันนี้นะครับแปลว่ามีทุนกองอยู่ที่ธนาคาร 18.7 บาท อีก100 บาทสมมุติว่าเอาไปทำมาหากินเอาไปปล่อยสินเชื่ออะไรก็ว่าไปซึ่งเมื่อไรถ้ามันมีความไม่เชื่อมั่นเกิดขึ้นในระบบสถาบันการเงินนะครับแปลว่าคนที่ฝากเงินธนาคารน่ะ แกจะวิ่งมาที่ธนาคารพร้อมกันแล้วก็จะเอาสมุด book bank เนี่ยมาขอเบิกเงินที่ฝากไว้คืนทั้งหมดนะครับซึ่งธนาคารเองนะครับเอาเงินฝากเหล่านี้ไปปล่อยกู้ไปแล้ว100 บาทตอนนี้ตั้งอยู่ที่ธนาคารเหลือแค่18 บาทเพราะงั้นคนที่ฝากเงินไว้ทั้งหมดรวมๆกัน100 บาทมาขอเงินคืนเนี่ยนะครับแกก็คืนได้แค่18 บาทนึกออกไหม ดังนั้นนะครับมันจึงเป็นเหตุผลที่แบงก์ชาตินะครับจะยอมไม่ได้เลยที่จะให้ธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะมีปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดธนาคารใดธนาคารหนึ่งมีปัญหาปุ๊บมันจะเกิดความไม่เชื่อมั่นไปทั้งระบบสถาบันการเงินนะครับ ดังนั้นนะครับการที่แบงก์ชาตินะครับเข้ามาดูในเรื่องนี้นะครับแม้ว่าวันนี้นะครับ BIS ratio ของธนาคารพาณิชย์โดยเฉลี่ยนะจะยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ว่าผมมองว่าแบงก์ชาติคงมองว่าปัญหาของเศรษฐกิจบ้านเรานะมันทำท่าว่าจะหนักกว่าที่คาดเพราะฉะนั้นแกก็เลยเตรียมการไว้ก่อนเพื่อบล็อกเพื่อคุมนะครับเรื่องของ BIS ratio ให้มันยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับเพื่อรักษาความเชื่อมั่นนะครับต่อระบบสถาบันการเงินบ้านเรานะครับ คราวนี้นะครับในฐานะนักลงทุนจะเอาไงกันดีนะครับคือสัญญาณที่เราเห็นจากแบงก์ชาติแบบนี้นะครับมันเป็นการบอกว่าข้างหน้าเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับซึ่งนะครับเซียนหุ้นก็บอกว่าความไม่รู้ก็คือความเสี่ยงนะครับถ้าเราคาดเดาไม่ออกว่าข้างหน้าสิมันจะเป็นยังไงนะผมว่ามันก็ถือว่ามีความเสี่ยงแล้วล่ะนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆก็จัดพอร์ตดีแล้วกันนะครับผมว่าเรื่องนี้สรุปได้ง่ายๆเลยคืออย่าถือหุ้น 100% มีเงินสดไว้ด้วยเพราะว่านะครับ action ที่เราเห็นจากธนาคารแห่งประเทศไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นเรื่องของหุ้น รายกลุ่มรายบริษัทแล้วนะมันเป็นเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่ดูมีความน่ากังวลนะครับซึ่งต้องไม่ลืมนะผู้ว่าแบงก์ชาติไม่ใช่จิ้งจกตัวเล็กๆนะถ้าจะมองแกก็เป็นตุ๊กแกตัวเบิ่มนะแกออกมาเรียกว่าสะท้อนภาพแบบนี้แล้วนะผมว่าเราก็ต้องตระหนักไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าประมาทนะครับเพื่อนๆส่วนในแง่ของตัวหุ้นนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างที่บอกคือมันไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรนะครับสังเกตดูหุ้นตัวใหญ่ๆก็ตึงๆกันนะครับไม่ค่อยมีทิศทางเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เป็นไซด์เวย์เหมือนภาพตลาดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้ามันจะซิ่งๆนะมันก็จะเป็นหุ้นเล็กๆนะที่เล่นกันหวือหวากันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ระมัดระวังด้วยนะครับหลายๆคนเขาชอบพูดบอกว่าถ้าหุ้นเล็กมาเนี่ยแปลว่าตลาดจะจบรอบแล้วหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจก็ลองฝากดูด้วยกันระมัดระวังด้วยนะครับทีนี้ในแง่ของนักลงทุนนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสถาบันก็ซื้อไป 3,933 ล้านบาทนะฮะเน็ตซื้อนะทั้งสัปดาห์ส่วนต่างชาตินะครับทั้งสัปดาห์เนี่ยสุทธิแล้วคือขายนะครับ 13,950 ล้านบาทนะครับแล้วสเต็ปของการขายของต่างชาติคือขายเริ่มขายวันพุธนะพันล้านพฤหัส 4,000 วันศุกร์ 4,000 คือมากันเป็นชุดใหญ่เลยแล้วมันเร่งตัวขึ้นนะครับผมเดาว่านะครับต่างชาติอาจจะอ่านเกมคล้ายๆแล้วนะคือเขาเริ่มมองเห็นแล้วว่าภาพของเศรษฐกิจบ้านเราสงสัยจะผิดคาดนะมีความเสี่ยงมากกว่าที่เขาคาดไว้นะครับเพราะงั้นประเด็นเรื่องของแบงก์ชาติอย่างที่บอกคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของกลุ่มสถาบันการเงินหรือกลุ่มไฟแนนซ์มันเป็นภาพใหญ่ของเศรษฐกิจไทยที่ดูอาการค่อนข้างหนักนะครับเอาละคราวนี้เรามาเตรียมตัวในสัปดาห์หน้ากันดีกว่านะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 เรื่องนะครับที่ต้องติดตามนะครับเรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของพรก.ฉุกเฉินนะครับคือรอบนี้มันจะสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายนนะครับซึ่งทางสมช.ก็จะนั่งคุยกันนะครับหารือแล้วก็จะไปเสนอกับทางรัฐบาลว่าควรจะต่อหรือไม่ต่อนะครับแต่ในมุมของผมเนี่ยผมเฉยๆเลยนะผมว่าไอ้เรื่องพรกฉุกเฉินเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเป็น new normal ในชีวิตแล้วล่ะนะครับก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตมันเปลี่ยนไปอะไรมากมายนักนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมว่าสัปดาห์หน้าก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะตัวของกองทุน Super Saving Fund ที่เป็นเคสแบบ Extra นะครับที่ได้สิทธิประโยชน์พิเศษนะครับ จะต้องซื้อภายในวันที่ 30 มิถุนายนนะครับก็เดาว่าน่าจะเห็นแรงซื้อเข้ามาจากนักลงทุนสถาบันนะน่าจะเป็นเน็ตซื้อนะแต่ผมค่อนข้างเชื่อลึกๆว่าไม่น่าจะได้ตามที่โม้ที่บอกว่าเงินจะเข้า 60,000 ล้านผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าทุกวันนี้ไม่มีตังค์จะซื้ออยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับวันที่ 24 นะครับก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกำกับนโยบายการเงินก็คือแบงก์ชาตินี่แหละฮะว่าจะคงดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเกิดดูตามโพลตอนนี้เขาบอกว่าน่าจะคงดอกเบี้ยนะครับแต่ถ้ามองอีกมุมนึงนะคือแบงก์ชาติเองก็เป็นคนขอให้กลุ่มไฟแนนซ์บัตรเครดิตนะครับสถาบันการเงินต่างๆนะช่วยกันลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยประชาชนนะครับเพราะงั้นจริงๆเขาก็ควรจะช่วยบริษัทพวกนี้ด้วยนะด้วยการลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาเพื่อทำให้ market rate มันลงนะมันคือถ้าเกิดไปผลักภาระให้กับผู้ประกอบการอย่างเดียวนะผมว่ามันก็ตายเหมือนกันนะเพราะงั้นก็ต้องช่วยๆกันเพราะงั้นเผลอๆเนี่ยมานะวันที่24อาจจะมีลดดอกเบี้ยก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับส่วนอีกประเด็นนึงที่น่าติดตามในสัปดาห์หน้านะครับก็คือเรื่องของเลือกตั้งสหรัฐนะครับตอนนี้ ปีกองของการหาเสียงเริ่มกลับมาแล้วนะครับเห็นคุณทรัมป์ก็ไปหาเสียงละแต่ว่าล่าสุดนะผมเข้าไปดูตัวของคะแนนเรตติ้งเฉลี่ยนะโพลนะตอนนี้คุณโจไบเดนเนี่ยอยู่ที่ 50.1 โดยเฉลี่ยแล้วก็คุณทรัมป์อยู่ที่ 41.3 โอ้เห็นไหมตอนนี้กลายเป็นว่าโจไบเดนเนี่ยนำทรัมป์เนี่ยเริ่มห่างแล้วนะ 8.8% ถ้าจำกันได้เมื่อเดือนที่แล้วผมเคยเล่าให้ฟังตอนนั้นมันอยู่ประมาณสัก 5.6 5.7 เห็นไหมเนี่ย gap มันเริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นละเพราะฉะนั้นต้องเตรียมรับแรงกระแทกนะเตรียมอะไรผมเชื่อว่าคุณทรัมป์เนี่ยนะครับช่วงนี้แกจะแบบเริ่ม action มากขึ้นในเรื่องของนโยบายเราอาจจะได้ยินนโยบายที่มันดูหวือหวารุนแรงเพื่อเรียกคะแนนเสียงจากประชาชนแล้วมันอาจจะทำให้ตลาดหุ้นอ่ะมันมีการกระตกขึ้นแรงๆได้เหมือนกันนะจากนโยบายคำพูดของคุณทรัมป์นะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคือแกอาจจะพูดได้แต่คะแนนอ่ะมันเริ่มห่างกันเยอะไงเพราะฉะนั้นการ implement กันนะมาใช้มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ มันต้องระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับคราวนี้มาสุดท้ายกับเรื่องของแผนการเทรดนะครับตัวอย่างแผนการเทรดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายนะครับโมเมนตัมนะครับเก็งกำไรระยะกลางนะครับไปตามโมเมนตัมตลาดนะครับตอนนี้ผมเข้าใจว่าเราถือเงินสดกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าเรา trim พอร์ตกันวันจันทร์ค่อนข้างเยอะนะครับ ยังใช้สูตรเดิมนะครับคือใช้ high ของแท่งเทียนใน 4-5 วันที่ผ่านมาจะเห็นว่าตัว high มันจะอยู่บริเวณสัก1380นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถยืน1380ได้นะผมก็มองว่ายังไม่น่าสนใจนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันยืนได้ปุ๊บอ่ะตรงเนี้ยมันจะน่าสนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าแนวต้านถัดไปนะมันคือเส้นค่าเฉลี่ย200วันใช่ไหมมันอยู่ที่ 1,428 นะครับถ้ายืน1380ได้วิ่งไปต่อไปหาแนวต้านหลักเนี่ยนะครับมันจะวิ่งได้ถึงประมาณ48จุดนะครับส่วนแนวรับสำคัญก็คือ1374นะมันจะอยู่ด้านล่างนะครับเห็นไหมถ้าเราซื้อ1380หลุดมา1374แล้วคัดลอสเนี่ยนะครับเวลาโดนเราจะโดนแค่7จุดแต่เราจะได้ถึง48จุดเพราะฉะนั้นเกมในการเหลี่ยมในการมองง่ายๆ risk reward ratio คือยืน1380ให้ได้ก่อนค่อยเก็งกำไรในสายของโมเมนตัมระยะกลางนะครับส่วนเพื่อนๆที่เป็นสายเก็งกำไรระยะสั้นนะคุณก็ต้องรอนิดนึงนะครับ1374ถ้ายืนไม่ได้ผมว่ามันไม่มีใครเล่นหุ้นเก็งกำไรนะสังเกตดูหุ้นเก็งกำไรตอนนี้หุ้นใหญ่หยุดหมดเลยนะครับเหลือแต่หุ้นเล็กหุ้นซิ่งซึ่งมันเล่นค่อนข้างยากนะมันต้องไวจริงๆนะครับก็สายระยะสั้นนะยืน1374ให้ได้ก่อนค่อยตามเข้าไปเล่นยืนไม่ได้ผมว่าก็นั่งดูเฉยก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็คงจะครบถ้วนนะครับสำหรับรายการตลาด วาย Weekend นะวันอาทิตย์นะครับสำหรับเป็นแผนการลงทุนในสัปดาห์หน้านะครับถ้าหากเพื่อนๆมองว่ารายการตลาดวายมีประโยชน์นะครับอยากจะให้กำลังใจก็สามารถทำได้3ช่องทางเหมือนเดิมนะครับช่องทางที่1ก็คือเรื่องของการ donate ครับหรือว่าบริจาคก็รายละเอียดบนหน้าจอ YouTube นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือเรื่องของการกดติดตามกด subscribe รายการตลาดวาย podcast บน YouTube หรือว่าจะไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage น้าแดงคุยกับนักลงทุนก็ได้เช่นกันครับบนแฟนเพจก็มีข้อมูลอะไรให้เรื่อยๆนะครับลองไปดูกันนะครับแล้วก็เรื่องที่3ก็คือเรื่องของการแชร์แล้วก็แนะนำรายการนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณได้ฟังได้รู้จักก็จะเป็นพระคุณยิ่งๆนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ